สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ กลับมาบ้านก็มายากจังซี่แหละครับ อู้ เอาแม่
ปลาปูกับปลานะ ปลาปูกับปลาอย่างวะ
โอ้ บาทละตัวสองตัว พอได้ทอด
เอาตัวนึงปิดไว้ เอาตัวใช่ เอาตัวเดียว
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเดียว
แฮง แฮง เอาปลาดุกตัวงามๆ หน่อยกบขึ้นมาเบิ่ง
ไปเลยเด้
ถ่ายแล้วส่งให้ก็ได้
บ่ บ่ มันต้องอยู่ในนี่เด้
โอ้ย
เอามาใส่เผาเลย
ได้ปลาดุกน้อย พอได้ต้มหม้อปลาร้า
โอ้ย ใช้ไปลงยูทูบดิ
ก็ลงแล้วนี่
โอ้ย ไลฟ์สด
โอ้ ปลาสลิดบางบ่อ โคตรหลาย
บางบ่อ บางบ่อกระแซ่บบางบ่อ
ปลาดุกโลเนี่ยนะ ไอ้กบนะ
โอ้ โลกว่า โลกว่า 2 โลพุ่นละ โลกว่า 2 โลพุ่นละ
โอ้ ต้มหม้อปลาร้าไหม
ปลากระมัง
<laughs> บรรยากาศบ้านโนนสมอในตลาด อันนั้นก็เป็นตลาดครับ เลยไปนั่นกับบขส. ใกล้ๆ ครับ นี่บ้านเอื้ออาทรครับ เอื้ออาทรโนนสมอ โอ้ ผู้ใดเอาปลามาทิ้งไว้นี่เนี่ย ปักเป้าตัวนี้ โอ้ย กลับมาบ้านก็ยากกันนี่แหละครับ ว่าที่ไปใส่ฝุ่นว่าซั่น ฝนหากก็หยุดมื้อนี้ สองมื้อที่แล้วเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ ห้วยนี่แหละครับ ที่เฮ็ดให้น้ำท่วมชัยภูมิทุกปีอะ แต่ตอนนี้มีการผันน้ำออกไปทางบ้านเราแล้วครับ มาอยู่บ้านก็มาอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง จักอีถ่ายหยังเบิ่ง อีถ่ายแต่บ้านป่า <laughs> ห้วยก็ห้วยอยู่หลังบ้านครับ บ้านผมก็เลยไปนี่ประมาณเนี่ย เลยสะพาน เลยอันเนี้ย เลยหอพักนี่ไปอีก 100 เมตรครับ น้ำก็กำลังดีครับ บ่ลึกอะ 2 เมตรกว่าๆ ปื๊ด โอ้ ใส่สูตรพาดไล่ปลาดึงเอาครับ หว่านติดดัง ไล่ปลาดึงเอา สมาชิกในแก๊งครับ มีแต่ 60 ครับ ขึ้นเลย <laughs> สมาชิกในแก๊ง โอ้ ความสุขของกะทิ มานี่แหละพี่น้อง เลยบ่รู้ว่าสิถ่ายหยังให้เบิ่ง อยู่บ้านก็อยู่กันจั่งซี้แหละครับ คือย่อยหยับย่างมาอีกแล้วเนาะ ครับ อันนั้นคือตัวเมืองชัยภูมิเลยครับ ในเมืองเลย เด็กน้อยในตลาดเนี่ย อันนี้เป็นชายขอบเป็นทุ่งนาครับ ฝั่งทุ่งนา ป๊าด บางแต่นี่ปลากายหลุดเนาะ ของไอ้กบครับ 2-3 โลอะ ตัวบักใหญ่เลย ว่าแม่นที่เข้าเผา มันบ่เข้า
โดดน้ำนี่ยังตามขึ้นกลางเนี่ย ว่านแล้วก็แล่นหนีไปว่านแล้ว
<laughs> เอ้า เออ ปลาอย่างนั้นน่ะ ป๊าด แต่ปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่ครับ ตาสะออน
ก็ออกมานู้นเลย กูถัก อันนี้กูถักให้เขาไปตั้งหลายแล้วนะ ถักไปแปลนะ กูถักให้เขาไปตั้งหลายเส้นของมึงอยู่กับบักโยนี่คนนี้ ถักให้มัน ต้องเอาเส้นใหญ่ๆ มาถัก ปลาดุกตัวนั้นก็ยังบ่ได้ ปลากายตัวนั้นก็ยังบ่ได้
ปลาดุกกะปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งยังบ่ได้ครับ หลุดแหแล้วกะปลาตองกายหลุดบ้างใดเนี่ย มาละ เอาให้ปุ๊ ปลาสลิด สลิดนี่แหละ อยากได้แต่สลิดนะผมอะ
ฮู้ได้จั่งใด ฮู้ได้จั่งใดว่ามันขึ้นมาจั่งใด มันบ่ลงมาจากฝายเลย อยู่ฝายก็มีน้ำกันนะ
บ่เฮ็ดให้แล้ว บ่ซั่นก็จ้างเต็นท์สุขนิรันดร์บ่ง่ายกว่าบ่ <laughs> หมอถ้าไปอยู่นำก็อีกคนละครึ่งดอก
ต้องได้ดึงไว้
ม่วนครับพี่น้อง ยามอยู่บ้าน นี่ครับ ใผสนใจครับ แหตากบ จารย์นกคุ่ม ตามัก แหผม แหทุกคนแหละ เกือบในหมู่บ้านทั้งหมดอะ สานนี่แหละครับ บ่แตกยินดีคืนเงิน
มื้อแลงเอาแหออกมาจากห้าดังก็ได้วะ ดังที่ดังห้าง ดังที่ดังห้างสลับกันว่า
โอ้ เสียดายบ่มีไอ้บักบ้า ไอ้กบ ถ้ามีบักบ้าอยู่นั่น
คนละ คนละ
คนละ ได้ซื้อดัง ได้ซื้อแหอยู่เด้เนี่ย
คนละ
เออ บ่อนบักงามเนี่ย บักงามๆ ฟ้าว ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ